คิดไปก็เป็นทุกข์คิดอย่างไรให้ใจสงบเคยไหมที่นอนไม่หลับเพราะคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละเคยไหมที่ถูกเพราะคิดเรื่องเดิมๆที่ผ่านเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ก็เพราะตัวเราเองนั่นแหละยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์คิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาทั้งๆท,ท,ที่บางเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วบางเรื่องก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ไม่แต่เราที่คิดคิดแล้วก็คิดไปเองจนกลายเป็นความทุกข์ใจไร้หนทางแก้ปัญหาจริงๆแล้วคนคิดน้อยหรือคนไม่ค่อยคิดมักมีโอกาสที่จะมีความสุขได้มากกว่าผิดกับคนคิดมากที่มักจะมีทุกข์สร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยความคิดไปเรื่อยในทางพุทธศาสนาจึงสอนให้เราหัดลืมเสียบ้างการลืมทำให้ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจมากนะัก เรื่องอะไรที่ผลไปแล้วก็ให้ผลไปอย่าไปเก็บเป็นอารมณ์อย่าเอามาสร้างความหวาดวุ่นในใจเมื่อลืมได้เลิกคิดได้จิตใจก็จะสบายไม่เกิดปัญหาไม่เกิดทุกข์แต่คนเราส่วนใหญ่กลับลืมกันไม่ค่อยเป็นเรียกว่ามีความยึดมั่นในสิ่งที่ผ่านไปแล้วซึ่งนี่แหละที่เป็นความเดือดร้อนใจและสร้างความทุกข์ให้กับเราแท้จริงแล้วแค่คิดให้สบายใจ ก็ไม่น่าจะเป็นทุกข์คนเราต้องอยู่ด้วยความสุขใหญ่อย,อยู่ด้วยความทุกข์เพราะทุกข์ของคนเราส่วนใหญ่เกิดจากการคิดเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วก็คืออะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วให้เลิกคิดไม่ต้องคิดให้พรง่งจิตใจก็จะสบายทางที่ถูกคนคิดด้วยปัญญาคิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ตั้งอยู่สิ่งนี้ดับไป ไม่มีอะไรคงทนท้าวรมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะมัวไปคิดให้กลุ้มใจอยู่ทำไมคนเราถ้ารู้จักปล่อยรู้จักวางก็จะมีความสุขสบายใจขึ้นสิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทำให้จิตใจสงบขึ้นก็คือต้องคิดเป็นและหยุดคิดให้เป็นคิดเป็นคือคิดด้วยปัญญาหยุดคิดให้เป็นคือต้องรู้เวลาไหนตอนไหนเรื่องไหน ไม่ควรเอามาคิดอีกแล้วถ้าเราคิดเป็นและหยุดคิดให้เป็นหนทางให้ความสุขสงบก็อยู่ไม่ไกลอยากเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้เพราะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแต่ถ้าอยากให้เจสงบก็แค่ต้องรู้จักคิดให้เป็นเจ็ดขั้นตอนไปสู่ความสุขที่แท้จริงคิดให้น้อยรู้สึกให้มาก ใครๆก็อยากจะมีความสุขแต่ความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไรจริงๆแล้วความสุขเป็นอะไรที่นําทำมากๆมากเสียจนจับต้องอะไรไม่ได้เลยบางคนแค่เรื่องนิดเดียวก็มีความสุขได้บางคนก็สร้างความสุขขึ้นเองโดยไม่ต้องสนใจใครขณะที่บางคนมีทุกอย่างพร้อมแต่ยังไม่มีความสุขแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนจะทำอย่างไรให้มีความสุขได้อย่าง,ย,างยั่งยืนและแท้จริง วันนี้ผมมีเ็ขั้นตอนมาฝากถ้าทำได้คุณก็จะพบความสุขที่แท้จริง 1. คิดให้น้อยรู้สึกให้มากสหน้าบึ้งให้น้อยยิ้มให้มากสพูดให้น้อยฟังให้มากสี่ตัดสินให้น้อยยอมรับให้มากหดูให้น้อยทำให้มากหบ่นให้น้อยซาบซึ้งให้มาก กลัวให้น้อยรักให้มากคิดให้น้อยรู้สึกให้มากไม่แปลกที่คนเราจะคิดมากแต่การคิดมักจะนำมาซึ่งความทุกข์เสมอการคิดมากทำให้เราวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมๆโดยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเรียกว่าคิดอย่างเดียวหาทางออกก็ไม่ได้วนเวียนไปมาแบบไม่มีวันสิ้นสุดรู้ตัวอีกทีก็คิดเรื่องเดิมๆคิดอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย ไม่หลุดพ้นเสียทีการคิดมากคิดไม่ตกวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆไม่จบไม่สิน้นคือการทําให้ตัวเองเป็นทุกข์ถึงแม้จะพยายามเลิกคิดพยายามช่างมันหรือหันไปคิดเรื่องอื่นแทนก็ยังไม่ไหวกลับมาคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ในทางธรรมเขาเรียกว่าขังตัวเองไว้กับภาวะปรุงแต่งที่ทําให้เป็นทุกข์พอคิดมากๆเข้าจิตใจก็ดิืนรนเป็นทุกข์กับความคิดมากนั้นจริงๆ แล้วอาการคิดมากคิดไม่เลิกถือว่าเป็นความเคยชินเป็นการสะสมความคิดที่เรายอมให้มันเกิดขึ้นเราเปนฝ่ายยอมให้ความคิดมีอิทธิพลเหนือใจิตใจของเราลองสังเกตดูให้ดีถ้ากําลังคิดมากใจะจะอยู่เหนือความคิดสิ่งที่ต้องทําคือรู้สึกให้ได้เราต้องมองเห็นและรู้พฤติกรรมของจิตว่าการคิดมากแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ยุทธวิธีที่ทําให้เลิกความคิดมากแบบเป็นธรรมชาติก็คือการสังเกตความคิดและรู้สึกตัวให้ได้การไปพยายามต่อต้านหรือสั่งให้เลิกคิดไม่มีประโยชน์อะไรเลยการต่อต้านเป็นเหมือนการยอมรับว่าเรากําลังคิดมากทางที่ดีคือควรสังเกตว่าเราคิดมากเรื่องเดิมมากแค่ไหนพอรู้แล้วคิดบ่อยและคิดมากแค่ไหนทีนี้มันจะง่ายขึ้นขั้นแรกพอรู้แล้ว ก็ต้องรู้สึกตัวเองให้ได้และทุกครั้งที่กำลังคิดมากก็ไม่ต้องไปห้ามไม่ต้องควบคุมความคิดแต่ให้มองหาความเป็นจริงอย่างมีสติรู้สึกว่าเราคิดมาอีกแล้วจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเพราะแค่การรู้สึกตัวก็เป็นการพาตัวเองออกจากความคิดนั้นได้แล้วเมื่อคิดมากเมื่อไรก็ให้กระชากค,ความคิดด้วยการรู้สึกตัวให้ได้แล้วในที่สุดเมื่อใจยอมรับว่าการคิดมากนี้ เป็นแต่ความเคยชินทางใจที่วกกลับไปมาคิดไปเองแบบอัตโนมัติจิตก็จะเริ่มรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ตัวเราแล้วค่อยๆเลิกคิดไปเองแต่กว่าจะถึงขั้นตอนนี้คนต้องรู้สึกตัวให้ได้และอาจต้องคิดและรู้สึกตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆในช่วงแรกซึ่งสาระสําคัญคือเมื่อเห็นความเคยชินของใจแล้วจิตจะฉลาดขึ้นและเห็นว่าเป็นความเคยชินจากนั้นก็จะค่อยๆรู้สึก และถอดถอนออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติจากความเคยชินนั้นการรู้สึกตัวแบบนี้ไม่จําเป็นต้องใช้ความพยายามแค่ต้องใช้เวลาให้ได้ตะหนักว่าการคิดมากนั้นเป็นแค่การเคยชินของจิตใจเมื่อรับรู้และรู้สึกตัวแล้วเราจะถอนความคิดออกมาเองคิดให้น้อยรู้สึกให้มากเป็นหนึ่งในเจขั้นตอนที่ทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงอย่าลืมว่าแค่คิดน้อยลง ความสุขก็เพิ่มมากขึ้นแล้วเลิกเห็นแก่ตัวแล้วชีวิตจะดีขึ้นความเห็นแก่ตัวเป็นนิสัยธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีใครตัดความเป็นตัวตนออกไปได้ง่ายๆเพราะมนุษย์เรามีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดและความเห็นแก่ตัวนี้เองที่ทําให้คนเราเอาตัวรอดและมีชีวิตอยู่ได้จนถึงปัจจุบันถามว่าความเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งเลวร้ายไหมคําตอบก็คือ ไม่ได้เลวร้วายแต่ก็คงไม่มีใครอยู่ใกล้คนเห็นแก่ตัวจริงไหมแล้วถ้าถามว่านิส,สัยแบบไหนถึงจะเรียกว่าเห็นแก่ตัวถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยนึกถึงส่วนรวมเลยไม่ยอมรับผิดแต่รับชอบที่สำคัญเอาตัวรอดโดยไม่แขกว่าคนอื่นจะได้รับผลกระทบมากแค่ไหนนั่นแหละใช่เลยคนกำลังเป็นคนเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว มักคิดว่าตัวข้าถูกเสมอตัวข้าคือศูนย์กลางของจัก,กรวาลการคิดแบบนี้เป็นความเห็นแก่ตัวที่ปนมาด้วยความหลงตัวเองเบาๆเป็นการหลงนึกไปกับสิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันทำคือความถูกต้องใครคิดต่างคือผิดคือไม่ดีแถมยังปฏิเสธความคิดของคนอื่นด้วยนี่แหละคือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจัก,กรวาลที่แท้จริงคนเหล่านี้มักไม่ค่อยรู้จักว่า ทำอะไรไปบ้างแม่รู้ได้สามว่าตัวเองเห็นแก่ตัวไม่นึกถึงคนอื่นลืมที่จะเอาใจเขาไมา่ใส่ใจเราและใช้ชีวิตไปแบบนั้นโดยไม่รู้เลยว่ากำลังทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อย่าลืมว่ายิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้นและถ้าไม่อยากเป็นทุกข์ก็มาขจัดความเห็นแก่ตัวให้หมดไปดีกว่าวิธีแก้นิสัยเห็นแก่ตัวง่ายและทำได้จริงถ้าอยากเลิกนิสัยเห็นแก่ตัว สิ่งสําคัญคือต้องวิเคราะห์ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราเห็นแก่ตัวมากแค่ไหนแต่เรื่องนี้ไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆต้องมีจิตใจที่เป็นกลางแล้วหาคําตอบแบบไม่เข้าข้างตัวเองเมื่อรู้แล้วว่าเราเห็นแก่ตัวจริงและมากแค่ไหนก็ค่อยมาขจัดความเห็นแก่ตัวกันหนึ่งเลิกคิดว่าตัวเองสําคัญที่สุดต้นเหตุของความเห็นแก่ตัวส่วนใหญ่มักอยู่ตรงความคิดที่ว่าตัวกูของกู คิดถึงแค่ตัวเองคิดว่าตัวเองสำคัญที่สุดถ้าลดตรงนี้ไปได้เราจะมองเห็นคนอื่นมากขึ้นวิธีการก็แค่ง่ายๆฝึกความคิดของตัวเองเสียใหม่ว่าคุณไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งบนโลกเท่านั้นแล้วไม่นานคุณจะเห็นความสำคัญของคนอื่นมากขึ้น 2. ฟังและเข้าใจคนอื่นบ้างวิธีที่จะลดความสำคัญของตัวเองลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ รับฟังและเข้าใจคนอื่นบ้างความคิดของเราไม่ได้ถูกเสมอไปเราไม่สามารถเรียนรู้จากการฟังสังเกตและเข้าใจคนอื่นได้เหมือนกันวิธีนี้นอกจากจะทําให้การเห็นแก่ตัวลดน้อยลงแล้วเพลเๆยังทําให้คนฉลาดขึ้นด้วยถ้ารู้จักเก็บข้อมูลแยกแยะและนําไปใช้อย่างถูกต้อง 3. หัดมีความสุขกับเรื่องของคนอื่นนอกจากจะต้องฟังและเข้าใจในคนอื่นแล้ว ยังต้องเริ่มมองความสำคัญของคนอื่นด้วยท่องไว้เลยว่าไม่มีตัวกูของกูอีกต่อไปเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวยังมีคนอื่นที่เก่งกว่าดีกว่าและประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องประสบอารมณ์กับความเจ๋งของคนอื่นแค่ยินดีกับเขาอย่างจริงจังความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในใจก็จะลดน้อยลงไปเพิ่งเอาชนะคนตนีด้วยการให้ เพึ่งเอาชนะคนเห็นแก่ตัวด้วยการปล่อยวาง